ไม่น่าจะ
ไม่รู้มี2กระปุก
ตลับเพชรก็มีอยู่แค่2ตลับ
บ่แม่นลงกันบ่
อยู่ในถุงผักอีกป่ะ ถุงผักอ่ะ ไม่มีแล้วเนาะ
เขาจะซื้อมาเขาบอกว่า พี่เอามาแล้ว
ผมก็เห็นสองกระปุก
ก็อยู่ถุงเดียวกันกับที่ ผมใส่
ครับตอนนี้ก็ อยู่ที่ เชฟไลน์เราอีกแล้วนะครับ <laughs> วันนี้ได้เมนูอะไรครับเชฟ
ก้อยกับต้ม
ก้อยกับต้มครับก้อยปลาทรายครับ
โอ้โห
นี่ เนื้อปลาครับ
ตายแล้ว
เอ้ยไม่ใช่ไอ้นี่ เนื้อติดก้างปลาครับส่วนที่เนื้อแล่มานี่แล้วครับ
เอาไปต้ม
จะทำก้อยปลาทรายอยู่กับเชฟไลน์แล้วครับ ทีมงานนี่เราก็อยู่นี่ครับคนตก มีดขยัน
มีดคนมันนะครับ
<laughs> มีดคนขยัน มันก็มีเสียงปรุง มะนาวนะครับการใช้ชีวิตในเรือของเราง่ายๆครับ ฟังเสียงเครื่องกล่อมไปด้วยป๊อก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  บรรยากาศครับ ส่วนเนื้อที่กระดูกเราไม่ได้ทิ้งเนาะ
ไม่ได้ทิ้งครับ
ไม่ได้ทิ้งครับเดี๋ยวเราจะไปทำเป็นต้มยำทำเป็นน้ำซุปพอได้สดน้ำ
ได้ลองคอ
พอได้สดน้ำ เชฟไลนะครับก็ เหมือนเดิมนะครับ ก็บรรยากาศครับเนาะใช้ชีวิตอยู่ในเรือง่ายๆครับ ปลาที่เราตกได้แล้วก็เอามาทำเป็นอาหารนะครับอยากกินเมนูอะไรเราก็ทำนะครับอยากกินต้มกินลาบกินก้อยแล้วก็เอามาทำแล้วแต่ นะครับใช้ชีวิตแบบง่ายๆนะครับ เป็นอะไรที่แบบ ที่หลายคนที่ต้องการ โอ้ย ได้กลิ่นมะนาวน้ำลายแตกอ่ะ เดี๋ยวต้องใช้ผ้า
ต้มใช้ก่อน
ปิดแล้วครับ ปิดผ้าแล้วครับมานะครับปิดไว้ก่อนครับเดี๋ยวน้ำลายมันกระเด็นใส่นะครับ มันได้กลิ่นมะนาวแล้วมันจะมันฟุ้งปี๊ด <laughs> ของแท้ สดๆนะครับ
เนื้อเด้งๆเลยครับขอชิมสักก้อน
โอ้โห จะได้ แซ่บ ยังข้าวคั่วพริกป่นยังไม่ลงเครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับ
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
พริกผงครับ
พริกผง
ถั่วเน่า
น้ำปลาชูรสมะนาวแค่นั้นเองเนาะ แล้วก็โรยหน้าด้วยต้นหอมผักชีครับ
นะ
โอ้ยหอม ข้าวคั่ว เอาพริกอยู่ไหน
ใส่พริกสดก็ได้มั้ง
ใส่ลงไปครับ ใส่เลย
ใส่ไปหลายๆเลยครับ พวก พริกผงหายไป
นี่คนไปใส่ อยู่ มีปะ
โมเมนต์เราไม่ได้เอามานะ
อยู่เรือกับบมีเลย
ใส่พริกสดเอา
พริกสดพริกสด ไม่รู้มีสองกระปุก พริกครับ
ตลับเพชรก็มีอยู่แค่สองตลับ
โมเมนต์ลงกันบ่
อยู่ในถุงผักอีกปะ ถุงผักอ่ะ ไม่มีแล้วเนาะ
เขาจะซื้อมาเขาบอกว่า พี่เอามาแล้ว
ผมก็เห็นสองกับ
ก็อยู่ถุงเดียวกันกับที่ ของใจ
หลังจากใส่เครื่องครับ โอ้ยกลิ่นข้าวคั่ว กลิ่นพริกสด กลิ่นน้ำมะนาว คลุกเคล้าด้วย ผงชูรสน้ำปลายัง นะครับ
ลงมา
เอาคลุกเคล้าทีละอย่าง เชฟทำไมกลืนน้ำลายเชฟ
หิวข้าวแล้ว
<laughs>
โมเมนต์ที่แรงแล้วบ่
นี่ครับทำวัตถุดิบเราก็พร้อมทุกอย่างพร้อมนะครับมันนับโอ้โหเสียง
ไหวแท้
น้ำลายสอ
โอ้ลืม
เตรียมครับ น้ำมีน้ำปลานะครับเตรียม อันนี้ก็คนตกก็ตกไปครับ ต่อไปก็เป็นผักครับ ทีละอย่าง
โอ้
ลง
เอ้ย
หน้าตาครับหน้าตาครับ
เครื่องหม้อ
โอ้ยน้ำลายสอ
เอา ซิมเบิ้ง ร้อย ร้านต่อ
ชิมได้ยัง
ชิมได้ครับ แจกแจมมาแจม
เนี่ยลองชิมก่อน เอา ชิมให้เชฟเขาหน่อย
มีน้ำต้มอยู่ ข้างหลัง
มันเป็นยังไง
ได้ได้
อร่อยครับ นะครับเทสแล้วอร่อยนะครับ ดู
ครับผม ครับผมไปร้านหมูปิ้งเลยครับ
นะครับ มาลองชิมดู
ครับผม ครับ
ฝีมือเหมือนเดิม อร่อยครับ
เพิ่มเติมเปรี้ยวปี๊ด นี่เขาเรียกก้อย